ในพระราชสำนักในวันนี้เริ่มต้นด้วยข่าวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินไปในการถวายน้ำสรงพระศพสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะเราจะไปติดตามรายงานสดจากพระบรมมหาราชวังจากคุณเหมือนฝันประสานพานิช
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานน้ำสรงพระศพสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ วันนี้เวลา 17:17 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งจากพระตำหนักจิรดารโหฐานพระราชวังดุสิตไปพระราชทานน้ำสรงพระศพสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ณพระที่นั่งพิมานรัตยาในพระบรมมหาราชวัง ในการนี้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงรอรับเสด็จอยู่ณที่นั่นครั้นเสด็จพระราชดำเนินถึงพระที่นั่งพิมานรัตยาเสด็จเข้าสู่ภายในพระฉากซึ่งพระศพบรรทมอยู่บนพระแท่นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสำหรับพระศพบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระศพสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงรับขวดน้ำพระสุคนจากเจ้าพนักงานถวายทรงที่พระศพแล้วทรงคมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับหม้อน้ำพระสุคนและโถน้ำขมิ้นจากเจ้าพนักงานถวายทรงที่ตรงพระอุระพระศพต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงหวีพระเกศาพระศพขึ้นหนึ่งครั้งและหวีลงอีกครั้งหนึ่งเสร็จแล้วหักพระสางนั้นวางไว้ในพานซึ่งเจ้าพนักงานเชิญอยู่จากนั้นพระราชทานซองพระศรีบรรจุดอกบัวและธูปเทียนแผ่นทองคำจำหลักลายปิดพระพักตร์พระชฎาทองคำวางข้างพระเศียรพระศพ เสร็จแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พนักงานเชิญพระศพลงสู่หีบประดิษฐานหลังพระแท่นแว่นฟ้าทองประกอบพระลองทองใหญ่ภายใต้เศวตฉัตร5ชั้นแวดล้อมด้วยเครื่องสูงทองแผ่ลวดบางแสกชุมสายต้นไม้ทองเงินณมุขตะวันตกพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทเสร็จแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงวางพวงมาลาทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยและเครื่องราชสักการะพระศพและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเพื่อนมัสการที่หน้าพระแท่นมหาเศวตฉัตรทรงทอดพระไตรและทรงหลั่งพระสุเมธพระสงฆ์84 รูป สดับปกรณ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงกราบพระพุทธรูปที่หน้าเครื่องนมัสการหน้าพระแท่นมหาเศวตฉัตรต่อจากนั้นก็เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินกลับค่ะ และในวันพรุ่งนี้นะคะก็จะเปิดให้ประชาชนเข้าร่วมเคารพศพได้ที่ศาลาสาไทยสมาคมพระบรมมหาราชวังตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาค่ะช่วงนี้กลับไปที่คุณปารพีและคุณนวนันท์ค่ะ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท เวลา 9:08 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงแทนพระองค์ณศาลาดุสิตาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้พลอากาศเอกชลิต พฤกษาสุขผู้บัญชาการทหารอากาศพร้อมคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสการจัดงานฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีเพื่อสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา พลเรือเอกสถิรพันธ์เกยานนท์นายกสมาคมแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมด้วยคณะกรรมการจัดการแข่งขันเรือใบหัวหินรีกัตตา 2006 เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินค่าลิขสิทธิ์เรือใบซุปเปอร์มดที่ต่อใหม่เนื่องในโอกาสการจัดงานฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี นายอภิรักษ์โกษโยธินผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพร้อมผู้บริหารกรุงเทพมหานครและคณะวิจัยจัดทำโครงการชีวิตพอเพียงตามแนวพระราชดำริเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือแนวพระราชดำริด้านการบริหารจัดการกรุงเทพมหานครของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและหนังสือตราไว้ในความทรงจำพร้อมทั้งแผ่นซีดีรายชื่อผู้ร่วมตั้งปณิธานว่าจะจัดทำบัญชีรายชื่อได้รายจ่ายของตนเองหรือครอบครัวเนื่องในโอกาสการจัดงานฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี นายจิรายุอิสรางกูล ณ อยุธยาประธานกรรมการบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนพร้อมคณะกรรมการเครือซีเมนต์ไทยและคณะกรรมการธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายแผ่นซีดีของโครงการสดุดีดนตรีมหาราชาโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสการจัดงานฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี พลเอกวุฒิชัยพรพิบูลประธานกรรมการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยพร้อมคณะกรรมการผู้บริหารการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยและผู้เกี่ยวข้องเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายบัตรโดยสารชุดพิเศษตามโครงการประหยัดพลังงานถวายแด่ในหลวงอันเป็นที่รักของปวงชนชาวไทยเพื่อสมทบทุนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเนื่องในโอกาสการจัดงานฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีนายมนิตถนอมศรีผู้ช่วยเลขาธิการสำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนานำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาดังนี้ ศาสตราจารย์ปรัชญาเวสารัตน์อธิการบดีมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชพร้อมคณะเฝ้าทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแสดงดนตรีเพลงพระราชนิพนธ์เฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสการจัดงานฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี นางสาวศศิวีซื่อตรงผู้จัดการทั่วไปบริษัทมาวิฟานส์บอดี้ไลน์ประเทศไทยจำกัดพร้อมคณะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดโครงการลดน้ำหนักถวายพระราชกุศล Bye Bye Fat Charity Challenge นางสาวสนธยาใหม่เอี่ยมนายกเทศมนตรีตำบลธัญบุรีอำเภอจังหวัดปทุมธานีพร้อมคณะกรรมการจัดงาน 105 ปีเมืองธัญบุรีมินิฮาฟมาราธอนเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดงานดังกล่าวเพื่อสมทบทุนมูลนิธิพระดาบส นายคีรีกาญจนภาสประธานกรรมการบริหารบริษัทขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชนพร้อมคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดกิจกรรม Walk Rally รวมพลังใจถวายในหลวงเพื่อสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 จากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะกรรมการร้านกองทัพอากาศและสมาคมแม่บ้านทหารอากาศเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกงานร้านกาชาดประจำปี 2550 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย เวลา 9:44 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกแทนพระองค์ณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายวิจิตร สิงหพันธ์ประธานกรรมการแผนกวิทยาศาสตร์และนางนลิน ลินอุบลกรรมการและเลขานุการคณะกรรมการแผนกวิทยาศาสตร์มูลนิธิอานันทมหิดลนำนางสาวรัชนีกรบุญยฐิติผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดลแผนกวิทยาศาสตร์ประจำปี 2544 ได้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกสาขาวิชาวิทยาศาสตร์พันธุกรรมมนุษย์ณวิทยาลัยทางการแพทย์เมโยสหรัฐอเมริกาเฝ้าทูลละอองพระบาทเพื่อกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษาและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายวิทยานิพนธ์